สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องนุ่งลูกหลานทั้งหลาย นะวันนี้วันศุกร์ที่ 17นะลุงวันไม่ได้ไปขายของอ่ะบอกให้แม่บ้านเขาพักบ้างเถอะเนี่ยเราหยุดมาวันพุธพฤหัสศุกร์ <laughs> วันพฤหัสก็คือวันไอ้นั้นวันหวยออกก็เลยไม่ไปวันนี้ก็เลยบอกแม่บ้านหยุดไปเถอะไม่เป็นไรเพราะว่าก็หยุดได้ก็หยุดวันนี้เป็นวันเกิดลูกสาวตื่นขึ้นมาก็นึกขึ้นได้ก็เลยอวยพรบางทีลุงวันก็ลืมนะบางปีก็ลืมบางปีก็นึกได้ปีนี้นึกได้ก็อวยพรให้ตามภาษาผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่นั่นแหละก็ให้มีสุขภาพดีให้มีแข็งแรงไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรประมาณนี้แล้วลุงวันไม่ได้อวยพร birthday อะไรมากมายปีไหนนึกได้ก็อวยพรกันปีไหนนึกไม่ได้ก็แล้วไปมาอวยพรวันหลังอะไรเงี้ยก็มีหลายปีหลายครั้งก็เป็นแบบนี้คนแก่แล้วนะพอนึกถึงลูกลุงวันก็นึกถึงลูกเวลาเขาซื้อของอะไรให้เราเนี่ย เขาจะซื้อของดีๆ ซื้อของประเภท high-end หรือตัวท็อปอะไรเงี้ยอย่างเช่นเขาซื้อรถให้ลุงวัน เมื่อก่อน Mazda 3 มันก็เป็นตัวท็อปอะไรเงี้ยนะแล้วเวลาเขาซื้อของให้ลุงวันเนี่ยเขาจะซื้อของดีๆเขาก็เคยพูดกับลุงวันว่า พ่อเขาลำบากมาเยอะแล้วก็แก่แล้วก็อยากให้สบายอะไรเงี้ยก็ประมาณเนี้ยแล้วก็ลุงวันก็นั่นแหละขอขอบคุณเขานะบางทีก็ เขาซื้อแล้วนี่เขาซื้อให้ง่ายๆเลยแต่สิ่งที่ลุงวันอึดอัดก็คือว่าเขาเนี่ยจะซื้อของแบบ high-end นะเขาบอกว่า ใช้แล้วโอ้โหใช้ได้นานใช้ได้ทนทานอะไรเงี้ยเป็นความเชื่อของคนนะว่าถ้าของแพงมันจะดีอะไรเงี้ยมันก็อาจจะมีส่วนนะแต่ก็ไม่ทั้งหมดพอถามว่าเมื่อลุงวันคือปกติลุงวันใช้ของ high-end ไหมไม่หรอกลุงวันใช้ของธรรมดาใช้สินค้าธรรมดา แต่เมื่อหนุ่มๆนี่ก็มีบ้างนะแต่แบรนด์เนมแต่ว่าไม่ได้ high-end แล้วก็เหมือนกับลุงจำได้ลุงวันซื้อกางเกงที่แพงที่สุดนะกางเกงรีวายพวกในหออะไรกันเขาใส่กันลุงก็เอามั่งผ้ามันมั่งเกงยีนมั่งอะไรเงี้ยสมัยก่อนเกงรีวายก็120 150 180ประมาณเนี้ยไม่แพง รองเท้าก็สมัยก่อนนะมันจะเป็นรองเท้าผ้าใบ Converse ก็มีสองสีสมัยก่อนก็มีสีดำกับสีขาวอะไรเงี้ยลุงวันก็ซื้อใส่แต่สิ่งที่ลุงวันซื้อใส่นะต้องแลกกับค่าขนมที่ลุงวันจะต้องกินขนมหรือกินของหวานหรือกินอะไรก็ตามแต่พ่อแม่เนี่ยเขาให้ลุงวันเดือนละ300 400ก็เป็นค่าขนมแล้วก็จะมีค่าอาหารก็คิดเป็นเทอมสมัยก่อนก็ราคาถูกไม่ได้แพงอะไรมากมาย ถ้าอยู่หอเนี่ยเขาจะมีอาหารให้3มื้อ ก็เขาก็จะมีบัตรเป็นช่องๆ30 วันวันหนึ่งก็จะมี3ช่องก็คือถ้าเรากินมื้อเช้าเขาก็จะขีดไปช่องแรกกินมื้อกลางวันขีดไปช่อง2กินมื้อเย็นขีดไปช่อง3กลางวันจะมี3ช่องเพราะค่าข้าวเนี่ยก็เสียเป็นเทอมแล้วไม่กี่ตังค์แล้ว 400-500 สมัยก่อนนะเพราะพ่อแม่เนี่ยให้ตังค์ไปกินเนี่ยค่าขนม ก็ประมาณ300 400 300 400นี่สมัยก่อนก็ถือว่าแพงนะถามว่าลุงวันเกิดกิเลสไหมสมัยก่อนเนี่ยก็มีนะบางทีเพื่อนเขาใส่รองเท้าแต่สมัยก่อนเนี่ยรองเท้าลุงวันไม่ได้มีเยอะเรามีคู่เดียวนั่นแหละซื้อคู่ก็ใส่ไปนู่นแหละจนกระทั่งเรียนจบนั่นแหละสิ่งหนึ่งที่ตอนนั้นน่ะลุงวันก็ยังคิดไม่ได้นะเห็นเพื่อนเขาบอกยี่ห้อนี้ดีเอาก็ใส่ยี่ห้อนี้ดีไปอย่างนั้นลุงวันจำได้เมื่อก่อนใส่กางเกงรีวายผ้ามันนะเป็นเกง ถ้าปัจจุบันนี้เขาเรียกเกงสแล็กกันแหละก็คือเป็นกางเกงเรียนเกงนักเรียนกางเกงขายาวเสื้อสีขาวก็ช่วงนั้นก็ทำอย่างนั้นก็ถามว่าเราก็ต้องอด เห็นเพื่อนกินขนมอยากกินแต่ไปซื้อเกงหมดแล้วเงี้ย <laughs> เนี่ยบางทีด้วยความหลงผิดด้วยความเข้าใจผิดว่าใส่แล้วมันเท่และใส่แล้วมันโก้ ใส่แล้วก็ไม่รู้จะไปอวดใครนะอย่างเช่นสาวๆผู้หญิงแล้วเขาก็ไม่รู้จักกางเกงพวกนี้ก็ใส่ในหมู่เพื่อนนั่นแหละรู้ว่ากางเกงยีนรีวายเว้ยกางเกงผ้ามันรีวายเว้ยอะไรก็ประมาณนั้นก็ตอนนั้นจบไปถึงแม้จะอยากบางครั้งนี่ก็ไม่สามารถจะซื้อได้ก็ต้องอดใจเอา เพราะถ้าเราไม่อดใจเราก็ต้องอดขนมโอ้โหเป็นเดือนๆนี้มันพอจะได้ก็ ต้องรออีกเดือนหนึ่งอ่ะแล้วก็ลุงวาก็ไม่ได้กลับบ้านทุกเดือนบางทีก็2 เดือนกลับทีหนึ่งนะเพราะสมัยก่อนกลับยากรถลามันไม่ได้ดีเหมือนสมัยนี้ ทีนี้พอมาโตขึ้น มันมีข้อจำกัดก็คือ ถ้าเราแต่งตัวดีๆเนี่ยราคาแพงๆเนี่ยเราก็ไม่สามารถจะเก็บเงินได้เราต้องมีภาระแล้วส่วนหนึ่งเราต้องเอาเงินไปให้แม่ครึ่งหนึ่งอ่ะแล้วเราก็ถึงจะเอาไว้ใช้ครึ่งหนึ่ง แล้วก็มีค่าเช่าบ้านค่าอะไรต่อมีอะไรเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถจะฟุ่มเฟือยอย่างนั้นได้ไอ้ความรู้สึกที่ว่าเราจะเป็นแบรนด์เนมหรืออาจจะเป็นอยากจะใช้ของ high-end อะไรที่เขาเรียกปัจจุบันนี้แต่สมัยก่อนไม่มีคำว่า high-end คือมีก็คงมีแหละแต่ว่าเราไม่รู้จักมันก็ทำให้เราเนี่ยอดใจได้แล้วพอแต่งงานมีลูกมีเต้าเราก็ต้องเก็บเงินส่วนหนึ่งไอการแต่งเนื้อแต่งตัวหรือบริโภคสินค้าที่เป็น high-end สินค้าที่เป็นแบรนด์เนม มันก็ค่อยๆหายไปแล้วก็แต่งตัวธรรมดา เริ่มวางแผนว่าจะต้องเอาเงินไว้ให้ลูกยังไงแล้วก็เรียนยังไงเนี่ยแล้วก็ประมาณเนี้ย มันก็ถึงให้ทำให้เราไม่สามารถจะไป วิ่งตามกระแสเหล่านั้นได้มันก็เลยเป็นเหตุผลดีพอลูกเริ่มเรียน โตสูงขึ้นไปเริ่มไปเรียนนอกบ้านไปเรียนช่างศิลป์ไปเรียนมหาวิทยาลัยเราก็ต้องยิ่งเก็บเงินมากขึ้นไอ้ความรู้สึกที่เราอยากได้ส่วนตัวเนี่ยมันจะหายไปเองอัตโนมัตินะบางทีเราอยากได้กล้อง แมวกล้องมาเอามาเพื่ออะไรเงี้ยเราอยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้เราก็ตั้งคำถามตัวเองว่าเราจะเอามาเพื่ออะไรความชอบส่วนตัวแต่ทุกคนก็ต้องรอเรา นานวันเข้านานเข้านานเข้าลุงวันก็เลยไอ้ความที่เราจะไปแต่แบรนด์เนมมันก็ค่อยๆหายไปเราซื้อของนะเราก็ซื้อของที่พอใช้ได้ไม่ต้องถึงกับมากมายเราก็ไม่ต้องถึงกับหรูหราหมาเห่า แล้วพอเราอายุมากขึ้นพอมาเกษียณแล้วเงินเดือนเราก็อาจจะน้อยลงไปกว่าที่เราตอนทำงานแต่นี้เราก็ต้องเริ่มคิดไอ้การที่จะเอาหมดภาระสมมติเราเกษียณแล้วหมดภาระเรื่องการส่งลูกเต้าไปแล้วลูกเต้ายืนด้วยขาตัวเองได้พึ่งตัวเองได้แล้วตอนนั้นเราก็คิดนะเดี๋ยวเราจะใช้เงินส่วนตัวโอ้โหให้หรูหราให้ แต่พอมาถึงจุดนั้นจริงๆเนี่ยลูกเต้ายืนด้วยขาตัวเองได้ทำงานได้แต่นี้เขาก็มีมาให้ของเราก็ไม่ต้องซื้อเนี่ยก็อย่างที่ลุงวันเคยเล่าให้ฟังเนี่ยมือถือลุงวันเนี่ยเป็นเกือบ20 ปีนะลุงวันไม่ได้ซื้อมือถือเลยแต่มือถือลุงวันเนี่ยพังเร็ว เราก็ถามน้องๆถามอะไรเฮ้ยทำไมมือถือลุงทำไมมันพังเร็วจริงวะเขาก็บอกว่าไปเปิดเว็บโป๊บ่อยมั้ง เฮ้ยก็ไม่น่าใช่นะเขาก็อธิบายว่าบางทีแล้วเราไปเปิดเว็บอะไรที่มันนอกเหนือจากที่ Google หรืออะไรสักอย่างเนี่ยบางทีมันก็ติดไวรัสได้และสองบางทีก็เมนบอร์ดพังบางทีใช้เยอะใช้ร้อนใช้อะไรอย่างเงี้ยและลุงวันเนี่ยมือถือลุงวันเนี่ยมีบอร์ดพังเนี่ย3 เครื่องแต่ว่ามือถือของลุงวันก็ไม่ใช่มือถือที่ลูกให้มาเนี่ยก็จะเป็นมือถือราคาดีๆมือถือซัมซุงมือถือ Apple มือถืออะไรพวกเนี้ยคนอื่นเขาไม่พังนะ อย่างลุงวันซื้อให้แม่บ้านน่ะโอ้โหเป็น20 ปีซัมซุงอะไรเขาเรียกซัมซุงอะไร J7 หรืออะไรสักอย่างนะเขาไม่ได้พังนะเขาใช้เครื่องเดียวนะแต่ลุงวันเนี่ยพังคามือเนี่ย3 เครื่อง แล้วก็ถ้าของ high-end พวกเนี้ยมันพังนะก็ค่าซ่อมราคาแพงอย่างเช่นลุงวันเคยไปซ่อมซัมซุงโน้ตอะไรไม่รู้สักโน้ตหนึ่งเนี่ย ลุงวันจำไม่ได้โน้ต3โน้ต4อะไรเงี้ย เมนบอร์ดมันเสียลุงวันเสียค่าซ่อมไปต้อง 5,000 ลุงวันมันนึกในใจนะโอ้ไร้สาระหรือเปล่าว่า 5,000 เสร็จแล้วท้ายที่สุดมันกลับมามันก็เจ๊งนั่นแหละเลยตั้งแต่นั้นมาลุงวันก็เลยไม่เอา อย่างเช่นมือถือตัวที่แล้วนะก็ลูกให้มาเหมือนกันเมนบอร์ดพังถามน้องในแก๊งจักรยานที่เขาทำธุรกิจโทรศัพท์มือถือเขาบอกว่าลุงไอเนี่ยเมนบอร์ดเสีย เฉพาะเมนบอร์ดเนี่ย 9,000 ลุงวันมาคิดดูนะ ไม่เอาทิ้งแล้วก็ทำแกล้งเรียบๆเคียงๆไปหาลูกเข้าหลายกลุ่มเลยหลายกลุ่มครอบครัว ลูกหลานคนไหนต้องการจะทิ้งมือถือ ก็มาให้ปู่นะลุง ก็บอกกันนะให้ลูกสาวก็เลยจำเป็นจะต้องให้และเขาซื้อใหม่แต่เขาก็อยากได้ของใหม่แล้วนะอย่างที่ลุงวันเคยบอกกับลูกสาวเนี่ยชอบใช้ของ high-end ก็ไม่ว่าอะไรเขามีตังค์อ่ะเขาเป็น ศิลปินเขียนรูปลุงวันมารู้ทีหลังว่า เขาไม่ได้ต้องการจะซื้อใหม่หรอกแต่ว่าลุงวันไม่มีโทรศัพท์ใช้ใช่ไหมเขาก็เลยซื้อใหม่แล้วก็เอาเครื่องเก่าให้ลุงวันเพราะถ้าซื้อใหม่ให้ลุงวันลุงวันก็ไม่เอาเพราะว่าราคามันแพงลุงวันจะเอาของเก่าก็ถ้าของเก่าที่ลูกทิ้งนะแต่ลุงวันมารู้ที่หลังว่าที่จริงอ่ะเขาก็ยังไม่ได้กำหนดเวลาเขาซื้อหรอกนะเขาก็จะรอว่าไอ้ตัวนั้นมันออกตัวนี้มันออกอะไรเงี้ยแต่เขาจำเป็นเลยต้องซื้ออะไรแล้วลุงวันก็ใช้หัวเว่ยอันนี้อันสุดท้ายที่ลูกให้มา ก็ไม่รู้จะพังเมื่อไหร่แต่ทำตอนแรกทำท่าจะล่อแร่เนี่ยชาร์จไม่เข้านะ แต่พอตอนหลังอ้าวดีขึ้นมาโอ้โหกราบขอบคุณเลยไปกันโอ้ลุงวันก็กล่าวว่าถ้าเสียลุงวันก็จะไม่ซื้อแต่พอมาวันหนึ่งเนี่ยเมื่อเร็วๆนี้ลุงวันไปเจอโทรศัพท์โฆษณาใน Shopee 2,000 กว่าบาทของยี่ห้อ Honor หรืออะไรก็ไม่รู้ <laughs> ก็ของจีนนั่นแหละแต่อันนี้มันก็ของจีนหัวเว่ย Honor Oppo อะไรคิดในใจถ้าพังพังก็พังไป นะของมันพังได้เนี่ยใช่ไหมของพวกนี้มันไม่ใช่ว่ามันจะอยู่กับเราชั่วฟ้าดินสลาย ลุงวันก็เล็งไว้แล้ว 2,000 กว่าบาทถ้าเจ๊งมานะกลับมาดีก็โชคดีของลุงวันไปแต่ลุงวันก็วางแผนไว้ถ้ามันเจ๊งก็ต้องแบบนั้นแหละพอดีแม่บ้านเขาจะลงแอปเป๋าตังแต่นี่มันลงไม่ได้ไอ้นี่ไอ้ Samsung J7 อะไรเงี้ยมันอะไรมันไม่ใช่ Android 12 มันต้อง Android 12 ขึ้นไปหรืออะไรสักอย่างเนี่ยลุงวันไม่รู้ ก็เลยจำเป็นต้องเอาเครื่องโทรศัพท์ Apple ของเก่าของลุงวันเนี่ยที่ลูกให้มานั่นแหละเอามาลงให้เขา ก็ลงได้ก็แสดงว่ายังโอเคเป็นอะไร J7 Plus ก็ลงได้แม่บ้านเขาบอกว่าเดี๋ยวถ้าได้ตังค์ไอ้นี่มาก็จะเลิกใช้กับ
ลุงวันเนี่ยใช้กล้องเนี่ยจากมือถือมันก็เลยทำให้ส่วนหนึ่งมันทำให้ร้อนร้อนเร็วโอ้ยยังเครื่องหัวเว่ยลุงเนี่ยสัก10 นาที12 นาทีเนี่ยร้อนแล้วเมื่อกี้ลุงวันต้องไปพักหยุดพักเพราะว่ากล้องมันดับอัตโนมัติไปเป่าพัดลมไอ้มือถือทุกอันละถ้ากล้องมันเนี่ยถ้าใช้นานๆมันก็จะร้อนทีนี้ลุงวันก็ยังไม่ได้ซื้อกล้องที่ว่าจะใช้ทำคลิปทำอะไรเป็นเรื่องเป็นราวเพราะว่าลุงวันไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์ โด่งดังที่ต้องซื้อกล้องราคาแพงนะเนี่ยใช้แบบนี้คุยกับน้องๆก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะวันดีคืนดีถ้าไปเจอกล้องดีลุงวันจะซื้อใหม่แล้วก็คุยกับน้องๆได้นานขึ้นอันนี้ลุงวันใช้ประมาณสัก10 นาที12 นาทีก็เครื่องมันก็จะดับเองอัตโนมัติแต่ยี่ห้อหัวเว่ยนี่นะแต่ยี่ห้ออื่นลุงวันไม่รู้นะ Apple นี่นานกว่านี้
ก็อย่างที่ลุงวันบอกอะทุกเครื่องอะมันก็ร้อนอย่างนี้แหละแต่ว่าร้อนมันร้อนมากร้อนน้อยร้อนช้าร้อนเร็วแค่นั้นเองอันนี้เอ้าหันกลับมาที่ของ high-end พอแก่แล้วลุงวันก็ไม่มีของ high-end แล้ว แม้กระทั่งรถลาลุงวันก็ใช้ของธรรมดาเนี่ยอย่างเช่นแบบนี้ลุงวันก็ใช้ของที่มียกเว้นลูกซื้อให้อาจจะดีหน่อยแต่ดีสำหรับเขานะแต่ลุงวันก็ใช้ก็นั่นแหละลุงวัน
ใช้รถยนต์รถลาแล้วก็ใช้ตามประโยชน์ของมันมากกว่าที่จะไป ติดเอาอวดความหรูหราอะไรต่างๆนะลุงวันก็ขายไปแล้วคันหนึ่งนะลูกเขาบอกว่าพ่อเอาไว้คันเดียวพอนะให้เลือกเอาว่าจะขายอันไหนลุงวันก็เลือกเอากระบะไปนู่นมานี่ได้ค้าขายได้อะไรไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ขึ้นเขาขึ้นดอยอะไรมันสะดวกพอแก่แล้วเนี่ยลุงวันก็เลยจะเตือนพี่ป้านะอาน้องๆพี่ๆเพื่อนๆทั้งหลายนะบางทีถ้าเราไม่ต้องมีอาชีพที่ต้องเอา วัตถุไปอวดคนอื่นเนี่ยก็ใช้ของธรรมดานั่นแหละเราใช้ของตามสภาพอย่างเสื้อผ้าเราก็ไม่ต้องไปโอ้โหไปแบรนด์เนมหรูหราเพียงแต่แต่งตัวให้มันสุภาพเรียบร้อยแต่งตัวให้สะอาดสะอ้านเรียบรีดบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่งตัวไม่ได้ เป็นโลโซอะไรประมาณนั้นโลโซนี่หมายความว่าบางทีเราก็แต่งตัวไม่รู้กาลเทศะนะลุงว่าไม่ได้หมายความว่าโลโซนี่แต่งตัวแบบมอซออะไรไม่ใช่ก็แต่งตัวให้สุภาพสะอาดสะอ้านแล้วก็ถูกกาลเทศะแค่นั้นเองเหมือนกันเวลาลุงวันไปไหนใกล้ๆเดี๋ยวนี้ลุงวันก็ขี่จักรยานแล้วก็ลุงวันก็ขี่มอเตอร์ไซค์เวลาไปก็แม่บ้านเนี่ยไปตลาดตะเลิดลุงวันขี่มอเตอร์ไซค์พอเราสร้างนิสัยที่ไม่ติด high-end ไม่ติดหรูไม่ติดแบรนด์ ชีวิตแก่แล้วเราก็มีความสุขเราเอาเงินไปทำอย่างอื่นดีกว่าใช่ไหมทำบุญทำทานหรือไม่งั้นก็ไปเที่ยวไปนู่นมานี่ทำประโยชน์อะไรที่มันมากกว่าที่เราจะเอาแบรนด์หรูหราไปอวดชาวบ้านชาวช่องนะเพราะงั้นที่ลุงวันพูดถึง high-end ก็เลยพอแก่แล้วลุงวันก็เลยมีความรู้สึกว่า มันชีวิตมันเบาขึ้นเราไม่ต้องติดหรูเราไม่ต้องไปแคร์คนอื่นเราการจะซื้ออะไรการจะกินอะไรหรือการที่จะไปนู่นมานี่แต่งเนื้อแต่งตัวเราก็ไม่ได้แคร์ผู้อื่นนะไม่ได้แคร์สังคมมากอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ชีวิตเราเบาขึ้นและเราก็ไม่ต้องไปเอาธุระของคนอื่นมาใส่หัวหรือเอาตัวเราไปใส่เป็นภาระคนอื่นอะไรเงี้ยแล้วนี่ลุงวันก็กำลังจะบอกว่าแก่แล้วไม่ต้องติดหรูติดแบรนด์ไม่ต้องติด high-end product แต่ว่าเราก็ใช้ของธรรมดานะใช้ของเพราะว่าเราจะใช้อีกกี่ปีเราก็ยังไม่รู้นะบางทีโอ้โหซื้อมาไม่ต้องอะบางคนเนี่ยลูกลุงวันเนี่ยโอ้โหบางทีซื้อลำโพงซื้อทีเป็นหมื่นนะแต่ลุงวันลำโพงลุงวันซื้อ300 400อะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่ฟังก์ชันการใช้แล้วพอซื้อมาด้วยราคาเนี้ยลุงวันก็ว่าลูกคุ้มนะเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็ใช้ไม่กี่ทีหรอกนะซื้อมาทิ้งแล้วเอาเงินหมื่นมาตั้งไว้บางทีมันก็ไม่มีประโยชน์เพราะเราอายุขนาดนี้แล้วนะยกเว้นของบางอย่างเครื่องดนตรีอย่างเงี้ยอ้าวกีตาร์เงี้ยลุงวันก็ซื้อของดีๆหน่อยแต่ว่าไม่ได้ high-end ไม่ได้อะไรมากมายไม่ใช่ตัวละแสนนั่นแหละไม่ใช่ก็เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยก็เอาที่เสียงดีเขาว่าแล้วก็ดูลักษณะดีอย่างรถลาเหมือนกันเนี่ยอย่างรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยจริงๆแล้วลูกไม่ให้ขี่นะลุงวันไม่ได้บอกลูกหรอกบอกน้องๆในแก๊งจักรยานบอก หามอเตอร์ไซค์ให้ลุงวันคันหนึ่งลุงวันขี้เกียจเอารถไปจอดตลาดแล้วเดี๋ยวนี้ปัวนี่อำเภอปัวนี่มันเหมือนกับกรุงเทพเลยก็คือหาที่จอดรถยากแล้วจะเข้าจะออกจะบายจะถอยจะโอ้วุ่นวายมอเตอร์ไซค์นี่ปูดปาดแต่ว่าเราก็เลือกเส้นทางขี่สายในที่ปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยชีวิตไม่ติด high-end ของลุงวัน
วันนี้ก็มาคุยกันเพลินๆวันนี้ลุงวันไม่ได้ไปขายของก็เลยอ่ะมานั่งคุยที่สนามหน้าบ้านเมื่อเช้าลุงวันตัดหญ้านิดหน่อยก็อ่ะวันนี้ลุงวันไปก่อนขอให้มีความสุขความเจริญไม่มีโรคภัยไข้เจ็บคิดสิ่งใดก็สมความปรารถนานะครับทำกิจการไหนก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับเอาวันนี้ลุงวันไปก่อนครับสวัสดีครับ